พระไตรปิฎกศึกษา ธรรมสะพานจากพระอาจารย์สู่พระศาสดา จากพระไตรปิฎกสิ่งที่ชาวพุทธต้องรู้สู่พระไตรปิฎก ความรู้เบื้องต้นสาม สาระโดยสังเขปของพระวินัยปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก โดยมนตรีวิวาสุข วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระวินัยปิฎก ประมวลพุทธพจน์หมวดพระวินัย คือพุทธบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติ ความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียม และการดำเนินกิจการต่างๆของภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ แบ่งเป็นห้าคัมภีร์ เรียกย่อหรือหัวใจว่า อาปามจุปะ มีแปดเล่ม พระวินัยปิฎกเล่มที่หนึ่ง พระไตรปิฎกเล่มหนึ่ง มหาวิภังค์ภาคหนึ่ง ว่าด้วยสิกขาบทในปาติโมกข์ฝ่ายภิกษุสงฆ์ กฎหรือข้อบังคับที่เป็นหลักใหญ่สำหรับพระภิกษุ สิบเก้า ข้อแรก ซึ่งอยู่ในระดับอาบัติหนัก หรือความผิดสถานหนัก คือปาราชิกสี่ สังฆาทิเศษสิบสาม และอนิยตสอง พระวินัยปิฎกเล่มที่สอง พระไตรปิฎกเล่มสอง มหาวิภังค์ภาคสอง ว่าด้วยสิกขาบทในปาติโมกข์ฝ่ายภิกษุสงฆ์ข้อที่เหลือ ซึ่งอยู่ในระดับอาบัติเบา หรือความผิดสถานเบา คือตั้งแต่นิสสัคคิยปาจิตตีย์สามสิบ จนครบสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด หรือที่มักเรียกกันว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด พระวินัยปิฎกเล่มที่สามและเล่มที่สี่ พระไตรปิฎกเล่มสาม ภิกขุณีวิภังค์ ว่าด้วยสิกขาบทสามร้อยสิบเอ็ดของภิกษุณี พระไตรปิฎกเล่มสี่ มหาวรรคภาคหนึ่ง ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ ระเบียบข้อบังคับทั่วไปเกี่ยวกับความเป็นอยู่ และการดำเนินกิจการของภิกษุสงฆ์ ตอนต้นมีสี่ขันธกะหรือหมวด คือเรื่องกำเนิดภิกษุสงฆ์และการอุปสมบท อุโบสถ จำพรรษา และปวารณา พระวินัยปิฎกเล่มที่ห้าและเล่มที่หก พระไตรปิฎกเล่มห้ามหาวรรคภาคสอง ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ตอนต้นต่อ มีหกขันธกะ คือเรื่องหนังเภสัชกฐินจีวร นิคหกรรม และการทะเลาะวิวาทและสามัคคี พระไตรปิฎกเล่มหกจุลวรรคภาคหนึ่ง ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ ตอนปลายมีสี่ขันธกะ คือเรื่องนิคหกรรม วุฏฐานวิธี และการระงับอธิกรณ์ พระวินัยปิฎกเล่มที่เจ็ดและเล่มที่แปด พระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ด จุลวรรคภาคสอง ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ตอนปลายต่อ มีแปดขันธิกะ คือ เรื่องข้อบัญญัติปลีกย่อย เรื่องเสนาสนะ สังฆเภท วัดต่างๆ การงดสวดปาติโมกข์ เรื่องภิกษุณี เรื่องสังคายนา ครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง พระไตรปิฎกเล่มแปด ปริวาร คู่มือการถามตอบซ้อมความรู้พระวินัย พระอภิธรรมปิฎก ประมวลพุทธพจน์หมวดพระอภิธรรม คือหลักธรรมและคำอธิบายที่เป็นเนื้อหาวิชาล้วนๆ ไม่เกี่ยวด้วยบุคคลหรือเหตุการณ์ แบ่งเป็นเจ็ดคัมภีร์ได้แก่ หนึ่ง ธรรมสังคณี สอง วิภังค์ สาม ธาตุกถา สี่ บุคคลบัญญัติ ห้า กถาวัตถุ หก ยมก เจ็ด ปัฏฐาน เรียกย่อหรือหัวใจว่า สัง วิ ทา ปุ กะ ยะ ปะ มีสิบสองเล่ม พระอภิธรรมปิฎกเล่มที่หนึ่ง พระไตรปิฎกเล่มสามสิบสี่ ธรรมสังคณี ต้นเล่มแสดงมาติกา คือแม่บท อันได้แก่บทสรุปแห่งธรรมทั้งหลายที่จัดเป็นชุดๆ มีทั้งชุดสาม เช่น จัดทุกสิ่งทุกอย่างประดามี เป็นกุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรมชุดหนึ่ง เป็นอดีตธรรม อนาคตธรรม ปัจจุบันธรรมชุดหนึ่ง เป็นต้น และชุดสอง เช่น จัดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสังคตธรรม อสังคตธรรมชุดหนึ่ง โลกิยธรรม โลกุตตรธรรมชุดหนึ่ง เป็นต้น รวมทั้งหมดมีหนึ่งร้อยหกสิบสี่ชุดหรือหนึ่งร้อยหกสิบสี่มาติกา พระอภิธรรมปิฎกเล่มที่สอง พระไตรปิฎกเล่มสามสิบห้าวิภังค์ ยกหลักธรรมสำคัญสำคัญขึ้นมาแจกแจง แยกแยะ อธิบายกระจายออกให้เห็นทุกแง่ และวินิจฉัยจนชัดเจนจบไปเป็นเรื่องๆรวมอธิบายทั้งหมดสิบแปดเรื่อง คือ ขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด อริยสัจสี่ อินทรีย์ยี่สิบสอง สติปัฏฐานสี่เป็นต้น อธิบายเรื่องใดก็เรียกว่าวิภังค์ของเรื่องนั้น เช่นอธิบายขันธ์ห้าก็เรียกว่าขันธวิภังค์เป็นต้น รวมมีสิบแปดวิภังค์